การพบกันในคู่ที่สอง ระหว่างทีม วัดคู นะครับทีมวัดคูในฝั่งผู้บรรยาย ชุดสีฟ้าเนี่ยนะครับตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นพี่เลิศแซบอุดรตำแหน่งหน้าซ้ายก็เป็นพี่ตู่นะครับส่วนตำแหน่งแบ็กตอนนี้เป็นอากมล พบกับทีมโรงสีซีนะครับโรงสีซี โรงสีซีก็หน้าขวาทำตอนนี้เป็น พี่เจ๊กนะครับตอนนี้เป็นพี่เจ๊กจากพิจิตรหน้าซ้ายชงตอนนี้เป็นเจ้าโต้งนะครับ เป็นเจ้าโต้งแล้วก็ตำแหน่งแบ็กก็เป็นอาจารย์ชอเอาละครับ น้องอ้ำนักรบนายกบอกว่าลุงฤทธิ์พันไม้เป็นไงมั่งลุงฤทธิ์พันไม้ลุงฤทธิ์พันไม้กำลังลงสนามสองครับกำลังแข่งอยู่ในสนามสองพบกับทีมนครสวรรค์ยังไม่รู้ผลครับ ต้องบอกพี่ๆน้องๆครับวันนี้ผมอาจจะ ฉุกละหุกนิดนึงนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์พี่ประดิษฐ์ วรรณเลิศเช่นกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คือวันนี้ผมบอกทางพี่ๆน้องๆก่อนนะครับว่าจะตะกุกตะกักนิดนึง เพราะ มาช่วยมาช่วยทีมป่าหน่อย เล่นด้วยนะครับฉะนั้นผมก็จะ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงโต๊ะใส่ทอดแล้วก็ลงไปแข่งบ้างอะไรบ้างในบางช่วงก็น่าจะ หยุดพักไลฟ์สดเป็นบางช่วงนะครับขออนุญาตเป็นบางช่วงแต่ก็คงประมาณสักสองแมตช์พอเนาะ มาร่วมสนุกพอครับมาร่วมสนุกไม่ได้คาดหวังอะไรนะฮะ สวัสดีน้องต้าด้วยนะครับร้านโตเกียวชัดเจนเอ่อน้องต้าครับ พี่อ้นบอกว่าให้มาช่วยงานด่วนจีเลยตอนนี้ ทีมงานไม่มีนะครับขาดทีมงานต้ามาให้ไวเลยครับมาให้ไวเลยโอเคนะ ตอนนี้ทีมโรงสีขึ้นนำที่หกต่อสองจันชอมาที่หน้าซ้ายอามนเปิดพี่ตู่ต้องแก้ไขแต่ว่าจังหวะแก้ไขลูกมันออกข้างครับ เนี่ยนะฮะแต่ละท่าน แก้ไขกันทีก็ ปวดเอวกันเลยนะครับ เปลี่ยนมาทางวัดคูจะได้เสิร์ฟแต้มตามอยู่สองต่อเจ็ดค่อนข้างห่างนิดนึงโอ้โหลูกนี้อามนเสิร์ฟไม่ข้าม เป็นแต้มของโรงสีซี ขึ้นนำค่อนข้างห่างแล้วครับแปดต่อสองช่องซ้ายหน้าซ้ายพี่ตู่เปิดแล้วชงให้พี่เลิศ นี่แหละฮะเอาแล้วครับสันล็อกแต้มได้อยู่ ถือว่าคล่องนะครับสำหรับพี่เลิศ ในตำแหน่งหน้าขวาทำจากสุโขทัยนะฮะวันนี้มาเล่นให้ทีมวัดคูจากพิษณุโลก พี่หนวดลงยัง ของพี่หนวด เอเหรอ แต้มตอนนี้ขึ้นนำที่เก้าต่อสามค่อนข้างห่างนะครับเสิร์ฟมาสั้นๆลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีนะครับโอ้จันชอวันนี้เสิร์ฟดีครับ ถือว่าเดินแต้มได้สบายๆนะฮะเล่นในนามโรงสีซีนะครับ คุณเฮือนศิลปะสนามหน้าเล่นครับขอบคุณครับเอาละครับจะโต้งเปิดขวาชงซ้าย เอาละครับพี่เจ๊กสันลูกนี้ล็อกแต้มเรียบร้อย เอาละครับขึ้นนำค่อนข้างห่างแล้วฮะค่อนข้างห่างแล้วครับ จังหวะเปิดลึกไปนิดนึงครับ แต้มตัวนี้ตามอยู่สามต่อสิบสองโอ้โหอามนเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ บางท่านก็รู้จักในนามผู้พันกมลนะฮะหรือว่าบางท่านก็เรียกว่าอมนเนี่ยแหละครับ สวัสดีครับเบิร์ดขวัญสิบสามต่อสามน็อกรอบแล้วครับหน้าซ้ายพี่ตู่เปิดพี่เลิศชงเองแล้วฮะตีหัวเบาๆลูกล้นมาพี่ตู่ต้องเปิดแล้วก็ชงอีกครั้งหนึ่ง โอ้จังหวะสันลูกนี้ไม่ข้ามครับ ทำให้ทีมโรงสีซีขึ้นแท่นแล้วฮะในเซตแรก หน้าขวาพี่เจ๊กยังเปิดได้อยู่ เอาละครับสันทัดบล็อกเบาๆล็อกแต้มได้ปิดเซตแรกเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งไอ้สนามสองไปแล้วร้านร้านร้านเมื่อกี้นี้ลุงฤทธิ์กับนครสวรรค์ใครชนะ เอ่อเมื่อสักครู่นี้สนามสองนะครับลุงฤทธิ์พันไม้กับทีมนครสวรรค์ปรากฏว่าทีมนครสวรรค์ก็เอาชนะไปได้นะครับ ชนพระอานอัดฉีดจันชอหนึ่งชุดใหญ่ <laughs> สวัสดีลุงเบนครับ เสียเทิงสวัสดีครับว่างๆเข้ามาช่วยงานด่วนนะครับเสียเทิง พี่พงษ์ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับพี่พงษ์สวัสดีครับคุณมนรีสอนจิต เอาละครับมาชมเกมในเซตที่สองกันต่อ แชร์แล้วครับขอบคุณครับ เพิ่งอ๋อตรงนี้ ไม่เดี๋ยวหลักๆเดี๋ยวให้ เจ๊กลงนะเพราะว่าพี่พะวงแต่อาจจะลงไปช่วยบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อยที่เอาเต็มเต็มที่
โอ้พี่แค่นี้ผมก็แย่แล้วพี่เลศ
นี่
ให้ผมขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
ไอ้ตู่คนปักขึ้นมาเปิดผมที่
สายช่างน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับเอ่อพี่ชนชนแดงบอกว่าตำนานเซปักเสนปันเดี้ยงครับพี่อ๋อ โอ้เอาละครับโดนเกี่ยวครับลูกนี้พี่ตู่ชงให้พี่เลิศ เตะคืนลูกนี้ ออกหลังไปนิดนึงครับเป็นแต้มของโรงสีซี วันนี้โรงสีซีมาดีนะฮะโรงสีมาดีทั้ง A B C D เลยนะครับ แต้มอยู่ที่สามต่อสี่ ช่องซ้ายพี่ตู่ตีหัวจังหวะสองเอาแล้วครับเกี่ยวได้แล้วลูกนี้ยังไงแก้ไขข้ามไปแต่ว่ามันออกครับเป็นแต้มของ ทีมวัดคู ก็จะมีตะกร้อที่มาจากวัดก็ทีมเดียวเนี่ยนะฮะวัดคูนะครับที่อื่นเข้ามาจากสโมสรกันนะฮะเออ <laughs> พี่เลศ
มาทำไมเผาพระจานเลยไง
วัดคูมีหน้าที่เผาอย่างเดียวนะฮะเออ
เองไอ้เก่งชนะป่ะ ชนะป่ะอ้าวโอ้โหเห็นมาดีนึงไง ไปแหกโค้งตรงนี้โค้งไหนอ่ะ
สีสูสี
ดูสีเหรอ
แหมพี่เลศพี่เลศก็บอกแหกโค้งไหน
เออโอ้ตัวเตะดีนะ
เขาก็ดี
เออแล้วตัวยกก็ดีออกกันแรกกันแล้วสนุกเงี้ยสนุก
ไอ้ดิวเซตสุดท้ายก็ดิวแบบ
เออ
เอ่อตอนนี้นะครับตอนนี้พี่ชนชนแดนกำลังชวนพี่ๆน้องๆคุยเรื่องเดี้ยงกับเด้านะฮะเดี้ยงกับเด้าก็มันจะมีเส้นบางๆขวางอยู่นิดนึงนะพี่ชนมีเส้นบางๆขวางอยู่นิดเดียว จากเดี้ยงจะกลายเป็นเด้าไปเลย <laughs> ครับสวัสดีคุณอะไรเนี่ย บุญจังว้าน้องวุ้นสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแข่งที่ไหนครับโอเคมีลิเกให้ดูไหม พี่ชอบดูลิเกเขาโกหกเก่ง <laughs> เออ ตอนนี้สนามจัดการแข่งขันก็อยู่ที่บริเวณโรงเรียนเทศบาลบ้านตะโนดนะครับ โรงเรียนเทศบาล ตำบล ตะโนดนะฮะอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
ตัวเตะ หาหรือตัวเตะเราหาที่ ไม่ได้ หยอดเก็บได้หมด
เป็นการแข่งขันใน เรียมอาวุโสสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ ประเภทแบ็คหกสิบคูณห้าสิบ อัพ <laughs> เออพี่ชนพี่ไม่ต้องคอมเมนต์มาเลย พี่ เขากำลังบรรยายดีๆพี่ชนพี่ก็มาชวนคุยเรื่องเดี้ยงเรื่องเด้าอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ย ผมไม่ใช่สายนั้นนะจริงๆแล้วผมสายธรรมะธรรมโม พอไลฟ์สดถ่ายทอดเสร็จก็จะไปนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วครับ <laughs> อย่าหมั่นไส้แล้วทางบ้านอย่าหมั่นไส้ โอ้ตอนนี้ทีมวัดคูพลิกขึ้นนำแปดต่อหกแต่ว่าจังหวะเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามมาแล้วครับเป็นแต้มของโรงสี ขยับขยื่นขึ้น ตามมาอีกนิดนึงนะฮะ เจ็ดต่อแปดครับโรงสีซียังตามอยู่นะฮะ แต่ว่าเก็บเซตแรกตุนไม่ได้จันชอเสิร์ฟลูกนี้เอาละครับไม่ข้ามเหมือนกัน เอ่อ อะไรนะฮะอยาก อยากให้พี่มาลำพูนจังได้ครับได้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  เดี๋ยวไปไปมีมี ถ้ามีแมตช์ตะกร้ออะไรส่งข่าวได้นะครับทักเฟซมาได้ทักเฟซมาได้คุยกันทาง Messenger ได้ครับ ยินดีนะครับยินดีสำหรับพี่น้องทุกท่านเลยครับ เอ่อดาบต้อมบอกว่าใช้เข่าผิดประเภทอดีตนั่นไงว่าแล้ว พี่ชนบอกว่าเราดูพี่เคห้อยหัวเตะเตะไม่ไหวแล้วชนเจ็บเข่าเหมือนกันเจ็บเข่า มันไม่รู้ว่าอยู่ๆมันก็ เจ็บๆไปเลยอ่ะ โดดไม่ขึ้น งานนี้ก็มาลำบากแล้วครับแล้วมาชง ขวาแล้วมาชงหน้าขวาเงี้ยฮะลำบากครับ อืมสุโขทัยไปที่ อะไรครับเนี่ย ไปทีไรระบมทุกทีครับอ๋อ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 ครับ เอาละฮะลูกนี้พี่เลิศสันดีครับ เป็นแต้มให้ ทีมวัดคู สุดยอดสุดยอด แต้มขยับขยื่นเคลื่อนตามมาที่แปดต่อสิบเอ็ดทันหรือไม่ทันหน้าซ้ายพี่ตู่เปิดอมนชงห่างนิดนึงต้องแก้ไขข้ามมาแบบนี้แล้วเจ้าโต้ง ชงให้เจ้าเจ๊ก สันทัดบล็อกล็อกแต้มเรียบร้อยครับ โอ้กรรมการบอกว่า พี่เลิศ ล้ำตะข่ายนะครับเป็นแต้มของทีมโรงสี ครับพี่อนันต์สารามสวัสดีครับ แต้มขยับมาแล้วห้าสิบต่อสิบเอ็ดช่องซ้ายยังเปิดได้อยู่พี่ตู่ชงให้พี่เลิศลึกนิดนึงโอ้โดนซันคืนดีครับไวมากฮะ จดเจ๊กจากพิจิตรครับ เออเหลี่ยมนี้สนุกครับ ก็ จะสนุกในเหลี่ยมของ อาวุโส คือตะกร้อทั้งนี้ทั้งนั้นนะพี่พงศ์หมายความว่าผมมองว่าถ้าจัดเหลี่ยมที่ในสนามเขาแต่ละทีมที่มาแล้ว มันพอๆกันนะนะผมมองว่ามันพอๆกัน ไม่ไม่ไม่ขี่กันมากอะไรกันมากเกมมันจะสนุกเกมจะสนุกครับ คุณหนุ่มเมืองหมอแคนสวัสดีครับคุณอนันต์มูลแก้ว สวัสดีครับน้องบอลดิศรจันอิง แต้มตอนนี้วัดคูขึ้นนำสิบสาม สิบเอ็ดเอาไม่แน่อีกหนึ่งคู่แล้วครับช่องซ้ายเจ้าโต้งเปิดชงให้เจ้าเจ๊ก นี่แหละครับจังหวะสันลูกนี้ไม่ข้ามเอาแล้วครับเป็นผลให้ทีมวัดคู พลิกขึ้นนำแล้วก็ขึ้นแท่นในเซตสองถ้าปิดได้มีเซตสาม คุณจิรวรรณ บอกว่าขวัญถุงแข็งยัง ขวัญถุงแข็งหรือยัง ยังนะครับยังนะฮะยัง สนามสองตอนนี้เป็นกำแพงเพชรพบกับพบกับพบกับสภ.เมืองเก่านะครับ กำแพงเพชรยังไม่ลงนะฮะเอ้ยไม่ใช่ฮะขวัญถุงยังครับยัง เสียดายพลาดไปชนที่ลำปางอ๋อครับสวัสดีพี่สมาน พี่อำพลสายสุพรรณสวัสดีครับ แต้มสิบสาม สิบสี่ทันหรือไม่ทัน ลูกนี้แหละครับจะอยู่จะไปจะรอดไม่รอดโอ้โห พี่เลิศงัดลูกนี้ไม่ข้ามเอาแล้วครับ
ชอบไหมเหลี่ยมนี้
เขาชอบกันหลายคนเนี่ย
ก็ชอบ
ครับก็ชอบนักกีฬาเขาบอกเขาเขาไม่ค่อยชอบคนจัดนะ
ฮะ
เขาบอกเขาไม่ชอบคนจัด <laughs> หยอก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  เออ เสียอ้นเสียอ้นเดินมาแซวเป็นระยะระยะนะครับ น้องยงสวัสดีครับพี่เคบอกเบอร์สามพี่โต้ง อ๋อมาเติมพลังก่อนเหรอ ครับพี่ ประหลัดอามสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมนึก <laughs> โอ้โหเอาแล้วครับ จังหวะแต้ม ดิวลูกนี้กลายเป็นลงสีซีลงสีซี แต้มมาที่สิบห้าเท่าเอาละฮะจะออกทางไหนโอ้เจ้าโต้งเปิดไม่ดีนะครับจังหวะนี้เป็นลงสีเออเป็นทีมวัดคูพลิกขึ้นนำนะฮะแล้วขึ้นแท่นในช่วงจังหวะแต้มดิวอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหสิบสี่เราปิดไม่ได้จะมาปิดแต้มดิวได้หรือไม่ ช่องซ้ายอมนเปิดพี่ตู่ชงนิ่งแบบนี้เรียบร้อยครับมีเซตสามแน่นอนฮะเซตสองเป็นของวัดคูเอาละครับ เซตที่สามระหว่างทีมวัดคูตอนนี้เปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งผู้บรรยายกับทีมโรงสีซีอยู่ในฝั่งตรงข้าม เก็บกันไปคนละเซตต้องมาดูเซตสาม แต้มแรกเป็นของทีมวัดคู พี่รอบอกว่านครสวรรค์กับ เอ่อทีมลุงฤทธิ์ใครชนะนครสวรรค์ครับพี่รอ นครสวรรค์ก็เอาชนะทีมลุงฤทธิ์ไปได้นะฮะสำหรับสนามสองครับเก็บ เก็บเขาเรียกอะไรเก็บแต้มเก็บคะแนนแมตช์แรกไปได้แล้วฮะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งเท่าอาจารย์ชอมาที่หน้าซ้ายพี่ตู่เปิดแล้วชงนิ่งๆ พี่เลิศสันทัดบล็อกลูกนี้ เป็นแต้มของโรงสีซี สวัสดีครับเอ่อน้องนุกหัวรอ โซนอายุเท่าไหร่ครับแบ็คหกสิบคุณห้าสิบครับ สวัสดีน้องแป๊ะจากชุมแสงพี่บรรจง วงวงจากแพร่นะครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ แต้มตอนนี้โรงสีซีขึ้นนำที่สามต่อหนึ่ง อาจารย์ชอเสิร์ฟมาเอาแล้วครับลูกมันสั้นฮะเปิดลำบาก แต้มขึ้นนำไปที่สี่ต่อหนึ่งเปลี่ยนมาทางวัดคูจะได้เสิร์ฟ วัดคูตอนนี้ตามอยู่หนึ่งต่อสี่ เคาะไปเบาๆหน้าขวาจะเจ๊กเปิดจะโต้งชงลึกนิดหนึ่งเอาแล้วครับพี่เลิศไม่รออีลาค่าอีลมเลยฮะตีหัวจังหวะเดียวเรียบร้อยครับ กาแฟแล้วมั้งครับอ่ะ <laughs> กาแฟแต่เช้าแล้วพี่บรรจง ช่องซ้ายลูกนี้ พี่ตู่เปิดไม่ค่อยดีแล้วฮะ โอ้นโอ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 นไม่ไม่ไม่ทานทานทานน่าจะหมด เปลี่ยนฐานให้ไว้จัด แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อห้า หน้าขวายังเปิดได้อยู่ครับแต่ว่าจังหวะจันชอชงลูกนี้ออกข้างไปเยอะครับ เอาละฮะแต้มขยับมาแล้วครับ ตอนนี้โรงสีขึ้นนำอยู่ที่ห้าต่อสาม ยังไม่ปลอดภัยนะครับห้าต่อสามนี่ยังไม่ปลอดภัยฮะจันชอเสิร์ฟลูกนี้เกือบพลิกเน็ตครับ พี่ล่าเดี๋ยวดูพี่ล่าไหวถ้าไหวก็ไหวก็ลงนะแล้วก็เอาเจ๊กเปลี่ยนไปบ้าง เพราะว่าผมพะวงมา แต่ว่าฮะ
วงอะไร
ก็พะวงเนี่ยผม ตะกร้อยังแข็งเนี่ยพี่แล้วผมยังไม่ได้วอร์มพื้นไม่ได้เลยแล้วเดี๋ยวมันคู่สี่อ่ะ
อ๋อ
เออแล้วแบบมันจะคาราคาซังโอเคไม่เป็นไรพี่ ยังไงลงลงไปก่อนเพราะว่า เราไม่ได้คิดเยอะ อย่าคิดเยอะไป
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ครับ เดี๋ยวนะครับอืม ยะบอกว่าเอามีเซตสามเฉยใช่มันไม่แน่ไม่นอนเนาะ เพชรพระองค์ขาวน้องแอดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แบงค์อุดดิตสวัสดีครับน้องเบยสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ หน้าขาววัดคูใช่เลิศ โขไทยเปล่าใช่ครับพี่แจ็คใช่ใช่ใช่พี่เลิศ ในเลิศ แซบอุดรเอาแล้วครับแต้มอยู่ที่หกเท่าเนี่ยแหละครับเกมมันเบียดฮะไม่หนีนะครับคู่นี้ไม่หนีกันโอ้โหจังหวะเสิร์ฟมาสั้นๆเนี่ยแหละครับ แล้วลงต่อหน้าต่อตากักกัก เป็นแต้มให้ลงสี่สี่ตอนนี้วัดคูตามอยู่หกต่อเจ็ด ช่องซ้ายเจ้าโต้งเปิดหัวลูกนี้ไม่ดีแล้วครับเอาละฮะ คู่นี้พิษโลกเจอกันเองอ่ะประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับนุ อมนเปิดนิ่งชงลึกนิดหนึ่งตีหัวล็อกแต้มได้เรียบร้อยครับเป็นแต้มของวัดคู โอ้พลิกขึ้นนำนะฮะจังหวะเซตสามแปดแต้มเปลี่ยนแดนไม่ทีนี้ผมจะปิดไลฟ์สดก็ ก็เกรงนะครับเกรงว่าพี่ๆน้องเดี๋ยวจะบ่น ไอ้คันจะเปิดไว้เฉยๆก็ไม่มีใครบรรยายจะเอายังไงกันเลย จังหวะสันตรงนี้พี่เลิศครับสันไม่โดนฮะเป็นแต้ม ของทีมโรงสีซีขยับเขยื่อนขึ้นมาที่แปดเท่าแล้วครับ ครับน้องแอดสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันครับ ลุงพจน์บอกว่ายาแดงสุพรรณเล่นหรือยังอ๋อพี่ยามาเป็นกรรมการครับลุงพจน์พี่ยามาเป็นกรรมการ พี่ชนชนแดนบอกว่าเสมอเหลือง อ้าวใครจะเสมอน้ำเงินบอกนะฮะ จับกับพี่ชนได้ครับ ถ้ามีอะไรก็ส่งเลขบัญชีแล้วก็โอนกันให้กันนะฮะ <laughs> ตกลงกันเองนะครับ แต้มตอนนี้วัดคูตามอยู่แปดต่อเก้าครับอมนเสิร์ฟมาเบาๆเจ้าโต้งตัดเปิดแล้วชงนิ่งนะฮะลูกนี้เรียบร้อยครับถ้านิ่งแบบนี้เจ้าเจ๊กสันไม่เหลือครับล็อกแต้มให้ลงสีซี เอาละครับขึ้นนำไปที่สิบต่อแปด จันเบิร์มสวัสดีครับทรัพย์ปัญญาลงคู่ไหนจันเบิร์มถ้าว่างมาช่วยพี่อ้นหน่อยครับตอนนี้ น้องๆทีมงานยังไม่มาช่วยกันเลยฮะจันเบิร์มถ้าไงมาช่วยกันตรงนี้บ้างครับ พี่เกียงบอกว่าถ้าแอดลงแข่งเปิดเครื่องทิ้งไว้ไม่เอาอ่ะผมกลัวพี่เกียงแอบดูผม <laughs> ช่วงหลังมามันไม่มันไม่ฟิตอ่ะพี่เกียงโอ ห้าสิบบาทเอาครับใครจะจับฮะ ใครจะจับห้าสิบบาท ติดต่อผ่านพี่ชนได้ครับแล้วก็ส่งเลขบัญชีโอนกันเองนะฮะ <laughs> แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อเก้าไม่ห่างเท่าไหร่ครับยังมีโอกาสทันช่องซ้ายเปิดไม่ค่อยดี เอาล้นมาแบบนี้มีเปิดชงกันใหม่ครับลงสีสี แต่จังหวะเตะลูกนี้ออกหลังอ้าวเป็นแต้มของวัดคู ตามมาแล้วครับสิบต่อสิบเอ็ด อ้าวไม่แน่แล้วครับไม่แน่แล้วเอาใครจะจับยังทันนะครับยังทันนะฮะ เออจันเบิร์มบอกว่าผมกลับอีสานอ๋อแล้วครับแล้วครับ สันลูกนี้พี่ตู่ยังเกี่ยวได้อยู่ไล่ชงมาห่างนิดนึงครับพี่เลิศสันแก้ไขข้ามมาแต่ว่ามันออกหลังเอาละครับเป็นแต้มของ ลงสีซี สวัสดีน้องอูราชมงคลเอ่อพี่ชัยวุฒิบอกว่างานนี้ขาดแต่ชนได้ไงเอ่อพี่ชนชนแดน ใช้เข่าเยอะไปหน่อยฮะเดี้ยงครับเดี้ยงฮะ เพราะว่าแกแกบอกว่าอันนี้ผมไม่ได้บอกนะแกคอมเมนต์มาเองว่าแกเด้าจนเดี้ยงฮะ <laughs> เอาละครับนี่ครับเจ้าโต้งตุ๊กแกดำมีลูกกระโดด เหยียบด้วยนะฮะล็อกแต้มให้ ลงซีซีขึ้นนำ สวัสดีน้องเสียมครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อสิบสามหน้าขวาเจ้าเจ๊งก็เปิดได้อยู่เจ้าโต้งชงนิ่งแล้วฮะสันลูกนี้เกี่ยวได้เอาแก้ไขข้ามมานี่แหละครับ ตะกร้อจังหวะสองเป็นแต้มได้นะฮะ เอาละครับวัดคูก็ไม่ยอมนะฮะ เหมือนพี่โลกกับพี่โลกเจอกันเองนะครับแต่มาคนละชื่อครับ หลวงศรีซีกับวัดคูฮะเจอกันเองเขาแล้วครับ ครับสวัสดีสารวัตรแป๊ะครับสิบสามสิบเอ็ดจันชอไปที่หน้าซ้ายพี่ตู่ยังเปิดได้อยู่อมนชงมาให้พี่เลิศสันลูกนี้ออกช่องซ้าย ขยับขยื่นขึ้นมาสิบสองสิบสาม นั่นนะฮะเอ่อพี่ชัยวุฒิพี่ชนแกคอมเมนต์มาแล้วครับเดี้ยงเพราะว่าแกเด้าเยอะ สิบสองสิบสาม จันชอเปิดลึกนิดหนึ่งชงด้วยหัวสันลูกนี้โอ้จังหวะเกี่ยวออกข้างไปนิดนึงครับอมน ลงสีซีขึ้นแท่น เตรียมปิดเซต พี่ <laughs> เอาอีกแต้มเดียวจะเกมครับ สิบสี่สิบสอง ต้องล็อกให้ได้นะฮะวัดคูไม่ต้องล็อกแล้วครับจันชอลูกนี้เสิร์ฟออกข้าง เอ่อ พี่ชัยวุฒิบอกว่าเด้าไม่ดูสังขาร <laughs> เออพี่ชนบอกลืมตัวเอาครับ เอ่อน้องยะบอกหวัสดีครับพี่ชนสายชนอายุไม่ถึงหรือไงถึงครับลุงพจน์ถึงแต่ว่าเด้าครับเออเด้าจนเดี้ยงฮะลุงพจน์ <laughs> ลูกนี้ตีหัวออกหลัง เอาละครับผลการแข่งขันก็เป็นทีมโรงสี C เอาชนะทีมวัดคูไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเซต